สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เจาะไข่แดงนะครับ เกมนี้ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณแป๊บนะครับ เทพหมาก10ตำรา 1,693 โอ้โห ตีเลขกลมๆว่า 1,700 นะครับ เป็นหมากสีขาวนะครับ เปิดด้วย ทรงนี้น่าจะเป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเทียม โคนในผลนะครับอ้าว โคนทำไมไปอย่างนั้น โอเคหุบเรือมาครับ กลัวเราจะทิ่มใส่โคนหรือเปล่าครับ หมุนโคนอีกนะครับ สีขาวนะครับ เสียตาเดินไปหลายตานะครับ แบบนี้นะครับ ก็หมากเราก็ได้โอกาสครับนะครับคู่ต่อสู้ถอยหมากหมุนหมากครับ อ้าวยอมให้เราฝังสูงเฉยก็ฝังเข้าไปครับนะครับ เบี้ยสูงสะกดทับ คู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมาหลายโคนขึ้นไปเลยนะครับ เราจะเก็บขุนไว้ใต้เม็ดนะครับ เพื่อให้เรือได้เชื่อมถึงกันนะครับ จะได้นำเรือมาใช้งานนะครับ แบบนี้ก็ต้องไล่กันก่อนนะครับ เม็ดมายืนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ได้จังหวะทีเดินครับ ปูเบี้ยคู่ขึ้นไป นะครับ ถ้าเบี้ยริมมาเราก็อ้าวเบี้ยตัวนี้ เบี้ยชอชิงครับ มุมมองของสีแดงแล้วกันนะครับอ้าวเป็นม้าซ้ายนะครับ ของสีขาวครับ รูปทรงแปลกๆนะครับ ดันโคนขึ้นไปม้าเทียมเม็ดซ้ายโคนนายผลนะครับ ของไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้ก็นำเรือทางด้านปีกซ้ายมาใช้งานส่องขุนสักนิดนึงนะครับ คู่ต่อสู้ก็ประกบเรือคู่ เอาไงดี กินตัดเลยไหม กินตัดเบี้ยกิน ระเบิดเบี้ยก็ได้ อ่ะกินตัดเข้าไปก่อนครับ ระเบิดเบี้ยเขามี3ปาก ยกม้าขึ้นไปก่อนดีกว่าครับ ก็มีม้าฉีกไปทางด้านปีกขวานะครับตำแหน่งของม้าฉงนนะครับ เดี๋ยวเราจะดันโคนยืนแท่นนะครับ ที่ตำแหน่งคอควายสี่นะครับ มุมมองของสีแดงนะครับ ไม่เอาตามตัวเลขนะครับ ไก่ก้าวฟ้ามองไม่เห็นครับตัวอักษรเล็กนิดเดียวนะครับ กลับไปอยู่ตำแหน่งม้าซ้ายเหมือนเดิมเราไหลโคนขึ้นไปครับ ก็มาดูตัวหมากกันครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่าแล้วนะครับ คุมพื้นที่ได้เยอะกว่าก็ไปครับ เบิดปู3เข้าไปถ้าคู่ต่อสู้ไม่ทำอะไรแล้วก็ปู4ขึ้นไปนะครับ ก็มีจังหวะจิ้มใส่เม็ดใส่ม้านะครับ คู่ต่อสู้หนีกลับไปแล้วนะครับ หนีกลับไปแล้วก็ไปครับปู4ขึ้นไป ปีกอินทรีครับ ปีกอินทรีม้าเทียมนะครับแบบนี้ก็โคนกินขึ้นไปโดนไล่โคนก็ปักขึ้นไปเลยนะครับ ไล่จริงๆนะครับ ก็คิดว่าต้องไล่นะครับไม่ไล่เราจะทำลายเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้ต่อโคนต่อโคนเรากินโคนม้ากินทิ่มเบี้ยใส่ เสียบแจ็คนะครับนี่ขอยืมน้องชาโดมาใช้นะครับเสียบแจ็คนะครับ ถ้าเป็นของผมผมจะใช้คำว่าเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กนะครับ จังหวะนี้กินเข้าไปดีกว่านะครับดึงม้าขึ้นมานะครับ มายืนตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับ กินเข้าไป ม้ากินกันมาก็เสียบเข้าไปนะครับ อีเหนาแทงกริดนะครับเม็ดกินขึ้นมาก็เบี้ยกินเข้าไป แบบนี้จริงๆแล้วไม่อยากกินนะครับแต่ก็ต้องกินนะครับ แบบนี้ก็ยกม้าขึ้นไปผูกก่อนครับคู่ต่อสู้นำม้ามาลุมกินเบี้ยเรา จริงๆให้กินเลยก็ได้นะ เพราะว่ากินแล้วก็เบี้ยด้านหลัง เบี้ยสีขาวที่ จอจาน6นะครับ ก็จะโดนโจมตีนะครับได้คืนนะครับ แบบนี้ก็ ยกม้าลงบ่อไปก่อน นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เห็นนะครับเราก็จะรุกคาดกินเรือนะครับแม่คู่ต่อสู้เห็นครับ เข้ามาอยู่ตากดแบบนี้ก็เบี้ยต้องปล่อยนะครับปล่อยเบี้ยให้กินไปเลย จริงๆเราผูกได้นะครับดันเบี้ยขึ้นไปผูกนะครับ แต่อยากให้คู่ต่อสู้กินมากกว่านะครับเพราะว่าคนของสีขาวใช้งานไม่ได้นะฮะคู่ต่อสู้ก็อาจจะกินนะครับ ก็โอเคถ้ากินเราก็จะดันเบี้ยใส่เลยนะครับ อ๋อไม่ได้นะครับโคนขาดนะครับ ม้าตัวล่างเราไม่ได้ใช้งานขึ้นไปเลยแล้วกัน นะครับ หลอกล่อให้คู่ต่อสู้กินไป กินถอยม้าลงมาข้างขุนนะครับ แล้วก็จะดันเบี้ยไล่ม้านะครับ แล้วเราจะได้กินเบี้ยคืนนะครับ ก็เปิดคลองเรือแล้วนะครับแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้ เอาเรือมาจับม้า ยกเรือขึ้นไปก่อนไหม เปิดที่ซ้อนเรือโจมตี คู่ต่อสู้ขยับเรือลงไปครับ ก็อยากให้กินเบี้ยนะครับอยากให้กินเบี้ยไวๆ จะได้โจมตีนะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่กินนะครับ เอาไงดี ถ้างั้นก็ไม่ให้กินนะครับดันเบี้ยขึ้นไปผูกเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเราจะกินเบี้ย2-1ทางด้านซ้ายครับ หน้าโคนของเรานะครับ ส่วนเบี้ยตรงกลางนี้ปล่อยเลยนะครับหน้าบ้านของขุนของสีขาวนะครับ ก็น่าจะ โอเคกว่าครับคู่ต่อสู้หมุนโคนครับ ถ้างั้นเราเก็บขุนก่อนดีกว่าอยู่ที่ตารุกไม่ดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนครับนิดหน่อยนะครับ ก็แก๊กนะครับแม่บ้านคนข้างๆนะครับ ก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไป ครับมีการมองหน้าด้วยนะครับ <laughs> เอาม้ากินครับเอาม้ากินดีกว่านะครับ ม้าตัวป้องกันของสีขาวนะครับกินม้ากิน ม้ากินโคนกินเข้าไป เอาคนกินปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ คู่ต่อสู้เอาไงจะกินเบี้ยไหม เอ้ากินเบี้ยครับแบบนี้ก็เข้าทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะไข่แดงนะครับ เอาเรือกินม้ากินเรือมาจับม้าต้องหนีม้าไม่หนีขุนมาผูกขุนมาผูกเม็ดแทงเข้าไปอีกนะครับ เบี้ยที่หน้าขุนนี่ต้อง ได้คืนนะครับก็เท่ากับเราเป็นต่อ เม็ดหนึ่งตัวแล้วก็เบี้ยหนึ่งใบนะครับเม็ดไหลขึ้นไป โอ้เม็ดหนึ่งตัวครับเม็ดหนึ่งตัวเบี้ยเท่ากันครับ คำนวณผิดพลาดครับม้ามีปัญหาแล้วแบบนี้ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยครับในตำแหน่งนี้ยกม้าไปในตำแหน่งนี้ ไม่น่ามีอะไรนะเอาเรือกินดีกว่านะครับ เอาเรือกินปักเข้าไป ขุนจะลงหรือจะขึ้น ถ้าสีขาวถอยลงก็เสียโคนครับ ก็จำเป็นต้องขึ้นมาในดินแดง ในฝั่งของสีแดงนะครับแบบนี้ก็จับกินโคนก่อนครับเอาจังหวะที่เดินนะครับ แล้วก็เอาเรือรุกปักเข้าไป นะครับม้าต้องปิดเท่านั้นนะครับ ม้าปิดก็ใช้โคนไปอีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวจะนำเม็ดไปทิ่มใส่ม้าครับกินม้าฟรีรุกจนนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะนำเรือมากันนะครับยอมสละเรือเพื่ออยู่ต่อ ประมาณนี้ครับอ่ะมาจริงๆครับ หรือว่าจะใจเย็นก่อน ก็ไปเลยก็ได้ครับนะครับถ้าใจเย็นก็ได้นะครับคู่ต่อสู้อาจจะไม่มีตัวเดินนะครับ ไปครับ ขุนมาแบบนี้ หงายเบี้ย หงายเบี้ยดีกว่าครับ ก็หงายไปรายการของไก่เก้าฟ้านะครับเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับโคนมาแบบนี้ก็โดนเจาะอีกแล้วครับแบบนี้ครับ จับกดนะครับเจาะไข่แดงอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่มีตัวผูกครับในตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้จะยอมไปเลยไหมไม่ยอมนะครับ ก็กินกันครับ เอาเรือกินก็ได้นะครับเรือกิน คู่ต่อสู้เดินขุนไม่ได้ต้องเดินม้าเท่านั้น ปักเข้าไป แล้วก็ถอย เอาขุนไปโดนรุกอ๋อเรือกันอยู่เอาเบี้ยไงเข้าไปก็ได้ เอาเบี้ยไงเข้าไปดีกว่า ช่วยประสานงานกันกับม้าหน่อยนึงนะครับ แบบนี้ก็ รุก ไม่รุกดีกว่า จะกินเบี้ยเราแล้ว โอเคเอาเรือมากดนะครับ ขยับขุนลงไป เบี้ยหงายไล่ม้าเอาเรือรุกอีกทีนึง อ้าวรุกเขากินเบี้ยเลยแบบนี้อ้าวไม่กินนะครับไม่กินก็โอเค เอาเรือกดอีกที เมื่อกี้ถอยม้าไปผูกก็ได้นะ คิดอะไรของเราเวลาจะหมดนะครับ เวลาไล่ตูดมาอีกแล้วนะครับไล่ก้นมาอีกแล้วนะครับแบบนี้ก็ไล่ม้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอาขุนติดเข้าไป จอแดงๆอีกแล้วนะครับท่านนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นเรานะครับ ก็เดินช้านิดนึงครับก็ขอประทานอภัยครับ ก็พยายามเข็นแต้มโดนรุกโจมตีถอย รุกอีกไหมรุกก็ขยับมาครับขยับลงมาเฉียงๆเลยตาล่างเลย ไม่ให้ติดตารุกนะครับพยายามจะรุกคาดกินเรือเราอีก ขยับเรือมากัน ขยับม้าลงมาผูกเบี้ย ผูกเบี้ยนะครับ ม้าจับกินเรือก็เอาเบี้ยรุกปักเข้าไปก่อน
ไอ้หวานไม่เอานมไปด้วย
ขยับเรือหนีมานะครับ
ชีวิตมันเหลืองแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่เหลือชีวิตหรอก
ม้าไปก็
นมกับนมเปรี้ยว
เอาม้ารุกปักเข้าไปอ้าวหลุดนี่ว่าอย่างนี้ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาอีกแล้วนะครับเอาขุนเข้าไปนะครับ ม้าของสีขาวไปไหนเอ่ยมาตำแหน่งนี้ก็ยกม้าเข้าไปกันแบบนี้น่าจะติดแต้มจนแล้วนะครับ ก็จะเอาเรือรุกตรงกลางรุกกินม้านะครับแต่จะติดแต้มจนนะครับคุณไปไหนไม่ได้นะครับ แต้มนี้ก็ โดนเจาะไข่แดงตรงกลางครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้แล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ